สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับเรามากับม้าลำพอง Ferrari 360 และชุดแต่ง Liberty Walk นะครับวันนี้เราจะมาสอนสปาเกตตี้ให้มันรู้จักรสชาติของซูชินะครับว่าซูชิเนี่ยรสชาติยังไง เราจะเอาม้าลำพองมา drift ครับผมทุกคน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะ drift รอดไหมนะครับเพราะว่าผมเนี่ย drift รถกำลังแรงม้าเยอะๆไม่เป็นนะครับ กำลังหัดอยู่แต่ว่าคันนี้นี่ เราต้องเอามาให้อยู่ครับเราต้องสอนมันให้รู้จักรสชาติของซูชิ ระวังนะ ระวังนะมันดุนะมันดุนะคันนี้มันดุนะ ท้ายเกือบไป หักซ้ายหมุนไป หักคืนหมุนไป ปล่อยพวงมาลัยหมุนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดื้อมันดื้อมันดื้อ เฮ้ยหิน หินว่ะ เจอหินเจอหินเฮ้ยโอ้โหเสือกบีก้อนตกใจหมด เราต้องทำการ drift ขอเบอร์ครับเรียกว่า drift ขอเบอร์หิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะ drift เยอะไม่ได้เดี๋ยวควันมาควันมาแล้วเดี๋ยวแหลก <laughs> ไปต่อครับมีคอมเมนต์ถามว่าต้องใช้คลัตช์ไหมครับเข้าเกียร์บนรถจริงเลยไหมครับวันนี้เรามากับเกียร์ที่เป็นเกียร์ กระปุกอะเกียร์ที่อยู่ในรถธรรมดาแล้วก็ใช้คลัตช์นะครับตอนนี้เหยียบคลัตช์อยู่เห็นไหมเห็นตีนไหม นี่ก็คันเร่งนะครับเบรก โอ้โหควันควันโอ้โหควัน ควันเยอะจัด ควันเยอะจนแรงหมดแรงคนนี่แหละหมด โหคนขับนี่แม่งเมาหมดแล้วเนี่ย เมาควันครับ โอ้โห ลงเหวกูว่าลงเหวโอ้โห save save เรื่อยๆลูกแรงอย่าเพิ่งหมด เราต้องมาแก้แค้นโค้งนี้เราจะไม่หลุดโค้งนี้กันลูก สวย ยาวๆเลยลูกพ่อ อุ้ยอย่าโดดดิอย่าโดดดิโอ้โหโดดล้อลอยแล้วบังคับไม่ได้ อุ้ยหน้าเกือบไม่นะ อาชิบหายแล้วกูหลุดมาโลกไหนเนี่ยกูตายแล้วเหรอเนี่ย นี่กูหลุดมามิติไหนเนี่ย แต่ถึงกูตายใจกูก็ยังดิฟอยู่โว้ยไปกันต่อ อ้าว ไอ้สัตว์มันไปได้
君の虜になってしまえばきっと。
เอ้ย เอ้ามันอยู่บนเขาได้ไงวะเนี่ย hairpin เดี๋ยวพาไปเจอ hairpin นะสปาเกตตี้ ใจเย็นๆอันนี้ยังไม่ใช่ไปอีกไปอีก ยังไม่ใช่ที่พูดถึงไปอีกไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย ไปอีกหน่อยระวังฟุตบาทด้วยเออนั่นแหละดีมาก เสียงรถนี่แม่งอย่างเล้าอะในอุโมงค์อะ <laughs> ไปอีกไปอีกไม่ยังหรอกยังไปอีกหน่อยเอ้ยจะ ยินดีต้อนรับสู่ hairpin เจ้าสปาเกตตี้ รู้จักไหม เนี่ยโอ้โหเนี่ย ขอบชิดชิดขอบขอบชิดโอ้โห ไปครับ เนี่ยแหละ hairpin อีหนู อีกโค้ง อีกอันอีกอันอีกอันลากยาวมา เก็บเป็กหน้าครับผมโอ้โห หมดแรงอันนี้ไม่ใช่รถหมดแรงอันนี้คนหมดแรง มาลง hairpin สักรอบครับอุ้ย ก่อนที่จะลง hairpin อย่าลืมกดไลค์นะครับผม ไปครับ ขา downhill นี่ความเร็วไม่ใช่ทุกอย่างนะครับผม เราต้อง เอา โดนดีดนิ้วมาอยู่ Sunrise Circuit ยินดีต้อนรับสู่ Sunrise Circuit ครับผม ไม่นะ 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 ไหนๆก็ดูมาถึงตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดคลิปนี้ดูแล้วชอบก็กดไลค์ผมสักหน่อยนึงนะครับผม ถ้าดูแล้วไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกนะครับว่าไม่ชอบตรงไหน ขอบคุณที่ดูมาจนจบครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรอย่าลืมติดตามนะครับผม